ยินดีต้อนรับสู่ Luxury Atto ช่องที่รวบรวมความหรูหราและพลังแห่งยานยนต์ไว้ในที่เดียว วันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับตำนานบทใหม่ของ SUV ที่ครองใจคนทั่วโลกอย่าง Toyota Fortuner รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถที่ไม่เพียงแค่แข็งแกร่งทนทานและลุยได้ทุกเส้นทางแต่ยังถูกยกระดับให้เป็นสัญลักษณ์ของความหรูหรา เทคโนโลยีและความชาญฉลาดในยุคใหม่ Fortuner เป็นชื่อที่หมายถึงพลังและความกล้าเสมาอามา แต่ในปี สองพันยี่สิบหก Toyota ได้ปรับโฉมใหม่ทั้งหมดเพื่อสร้างความสมดุลระหว่างความแข็งแรงและความพรีเมียมอย่างแท้จริง เพียงแรกเห็น Fortuner สองพันยี่สิบหก ก็สะกดทุกสายตาได้ทันทีด้วยดีไซน์ที่เฉียบคมดุดันและมีความล้ำยุคด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่ตกแต่งด้วยโครเมียมเงางาม เสริมด้วยไฟหน้า แอล อี ดี Matrix ดีไซน์เรียวบางพร้อมไฟเลี้ยวแบบ Sequential ให้ความรู้สึกสปอร์ตและหรูหราในเวลาเดียวกัน ฝากระโปรงหน้าออกแบบให้มีเส้นสายทรงพลัง สื่อถึงความแข็งแกร่งส่วนกันชนหน้าใหม่ดูบึกบึนและมีมิติ ด้านข้างตัวรถเน้นเส้นสายพลิ้วไหว ผสานกับคิ้วโครเมียมและล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วลายใหม่สุดหรูทำให้รถดูพร้อมลุยทุกเส้นทางด้านท้ายได้รับการออกแบบใหม่หมดพร้อมไฟท้ายเลดทรงซีที่เชื่อมด้วยแถบโครเมียมสร้างเอกลักษณ์โดดเด่นทุกมุมมอง ใต้ฝากระโปรงคือขุมพลังแห่งอนาคต Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดแปด ลิตรให้กำลังสูงสุด สองร้อยยี่สิบห้า แรงม้าและแรงบิดมหาศาล ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ขับเคลื่อนด้วยเกียร์อัตโนมัติ แปด จังหวะที่นุ่มนวลและตอบสนองได้รวดเร็ว นอกจากนี้ยังมีรุ่นไฮบริดดีเซล สองจุดสี่ ลิตรผสานมอเตอร์ไฟฟ้าเพื่อเพิ่มแรงบิด ลดมลพิษและประหยัดน้ำมันมากขึ้นถือเป็นก้าวสำคัญของ Toyota สู่ยุคใหม่ที่ทั้งแรงและรักโลก ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อใหม่มาพร้อม torque vectoring และโหมด terrain หลายแบบเช่นทรายโคลนหินและหิมะซึ่งสามารถปรับแรงบิดและการยึดเกาะอัตโนมัติตามสภาพถนน ระบบการสะเทือนแบบใหม่ช่วยให้ขับได้มั่นคงแต่ยังคงความนุ่มนวลทุกสภาพทาง ภายในห้องโดยสารของ Fortuner สองพันยี่สิบหก นั้นเต็มไปด้วยความหรูหราเหนือระดับ Toyota ได้ออกแบบคอนโซลกลางใหม่ทั้งหมด โดยใช้วัสดุหนังแท้เดินด้ายตัดสีอย่างประณีต มาพร้อมหน้าจอสัมผัสลอยตัวขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายรวมถึงระบบผู้ช่วย เอ ไอ ที่สามารถโต้ตอบด้วยเสียงได้อย่างชาญฉลาด หน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบขนาด สิบสอง นิ้วสามารถปรับแสดงข้อมูลการขับขี่แบบละเอียดทั้งแผนที่และสถานะการทำงานของระบบไฮบริด พวงมาลัยหนังแท้ดีไซน์ใหม่พร้อมปุ่มควบคุมอัจฉริยะครบครัน เบาะคู่หน้าเป็นแบบปรับไฟฟ้ามีระบบระบายอากาศและฟังก์ชันบันทึกตำแหน่ง นั่งสบายทุกการเดินทาง Toyota ปรับปรุงระบบเก็บเสียงใหม่หมด ใช้กระจกสองชั้นและวัสดุซับเสียงคุณภาพสูง ทำให้ห้องโดยสารเงียบสงบอย่างน่าประทับใจ เบาะแถวที่สองสามารถเอนและปรับได้อย่างอิสระ พร้อมช่องแอร์ส่วนตัวม่านบังแดดและไฟ ambient light ที่เปลี่ยนสีได้ตามโหมดการขับขี่ เบาะแถวที่สามสามารถพับราบเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้มากขึ้น เหมาะทั้งสำหรับครอบครัวและการเดินทางไกล ดีไซน์ภายในเน้นความเรียบหรูแต่ทรงพลัง ทุกจุดสัมผัสสะท้อนถึงความใส่ใจ เช่นแถบอลูมิเนียมขัดด้านผิวสัมผัสแบบ Piano Black และไฟในห้องโดยสารที่เปลี่ยนได้ หกสิบสี่ สีหลังคาซันรูฟแบบพาโนรามา เพิ่มความโปร่งโล่งและหรูหรา Fortuner สองพันยี่สิบหก ยังมาพร้อมแท่นชาร์จไร้สายช่อง ยู เอส บี ซี หอลายจุดกล่องเก็บของพร้อมระบบทำความเย็น และระบบเสียง เจ บี แอล สิบสอง ลำโพงที่ให้คุณภาพเสียงระดับโรงภาพยนตร์ ในด้านความปลอดภัย Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก ติดตั้งระบบ Toyota Safety Sense สามจุดศูนย์ ใหม่ล่าสุดมีทั้ง Adaptive Cruise Control Lane Keeping Assist Blind Spot Monitor Rear Cross Traffic Alert และระบบเบรกอัตโนมัติพร้อมกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาที่มาพร้อมมุมมองใต้ท้องรถ ช่วยให้ขับขี่ในเส้นทางวิบากได้อย่างมั่นใจ นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยจอดอัตโนมัติ ระบบควบคุมไฟสูงอัตโนมัติ และระบบตรวจจับความเหนื่อยล้าของผู้ขับขี่ ด้านสมรรถนะ Fortuner สองพันยี่สิบหก ทำได้ยอดเยี่ยมไม่แพ้ใครการตอบสนองของคันเร่งไวขึ้นการบังคับเลี้ยวแม่นยำและระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่ลุยได้ทุกสถานการณ์ รุ่นไฮบริดให้ความนุ่มนวลและเงียบระหว่างขับในเมือง แต่เมื่อเปิดโหมด Power บวกคุณจะสัมผัสได้ถึงแรงบิดทันทีและอัตราเร่งที่เร้าใจ ตัวถังที่มีการออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ช่วยลดแรงต้านลม ทำให้รถนิ่งแม้ขับด้วยความเร็วสูง และยังช่วยประหยัดเชื้อเพลิงอีกด้วย Fortuner รุ่นใหม่นี้ยังรองรับระบบอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ โอ ที เอ ที่ทำให้รถของคุณฉลาดขึ้นเรื่อยๆหลังการซื้อพร้อมแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนที่สามารถล็อกปลดล็อก สตาร์ทรถเปิดแอร์ล่วงหน้าหรือดูตำแหน่งรถได้แบบเรียลไทม์ สีตัวถังภายนอกมีให้เลือกมากมาย เช่น Phantom Silver Bronze Mist Pearl White Platinum และ Graphite Black รวมถึงรุ่นพิเศษแบบ สอง สีที่ให้ลุคสปอร์ตและทันสมัย Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก จึงไม่ใช่แค่ SUV ธรรมดาแต่มันคือสัญลักษณ์ของพลังและความหรูหราในยุคใหม่ เป็นเพื่อนร่วมทางของผู้ที่รักการผจญภัย และผู้นำที่ไม่ยอมประนีประนอมกับความสมบูรณ์แบบ ไม่ว่าคุณจะอยู่บนทางด่วนท่ามกลางหุบเขาหรือในเมืองใหญ่ Fortuner ก็พร้อมจะพาคุณไปได้ทุกที่อย่างมั่นใจและสง่างาม นี่คือ Luxury Atto ที่ซึ่งความหลงใหลและความสมบูรณ์แบบมาบรรจบกัน อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามเพื่อรับชมรีวิวรถใหม่สุดพิเศษ ข่าวสารยานยนต์และเทรนด์หรูหราล่าสุดจากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าที่นี่ ที่เดียวกับ Luxury Atto